สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึง Google AI Studio นะครับ เพื่อมาใช้งาน Gemini หนึ่งจุดห้า Pro กันนะอ่ะฟรีด้วยเร็วด้วยนะครับ แล้วก็มีอะไรให้เล่นเยอะแยะเลยนะครับ วิธีการง่ายๆเลยครับ เข้ามาที่เว็บนี้นะครับ ai studio dot google dot com นะครับ หรือว่า ai dot google dot dev slash ai studio เหมือนกันนะครับ อันเดียวกัน ก็หน้านี้ก็ไม่มีอะไรมากนะมีแค่โฆษณานะว่าไอ้อันเนี้ยมันคือ Gemini แล้วมี เอ พี ไอ ด้วยนะ แล้วก็มี Prompt Gallery ด้วยนะครับ ให้เราคลิกที่คำว่า sign in to Google AI Studio นะครับ แน่นอนมันก็จะล็อกอินด้วยบัญชีของ Google นั่นเองนะครับ พอล็อกอินเสร็จปุ๊บนะ มันก็จะพามาหน้านี้นะครับ จริงๆ โปรแกรมนี้เคยสอนไปแล้วนะครับ คลิปหนึ่งเมื่อเดือนที่แล้วนะ ตอนนั้นมันยังเป็นตัวเหมือนกับว่ามันไม่เหมือนตัวเนี้ย ตอนนั้นยังเป็น Gemini หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะขอเล่าใหม่ตั้งแต่ต้นเลยแล้วกันนะครับ ก็สังเกตด้านซ้ายนะครับ มันก็จะมีเมนูต่างๆนะครับ ดังนี้นะครับ อ่า เห็นไหม ก็ที่เราใช้จริงๆก็เริ่มต้นคือ create new prompt นะครับ พอเราคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือก สอง แบบก็คือ chat prompt กับ structure prompt นะครับ ในเวอร์ชันก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า free form prompt นะ free form prompt นะครับ มันก็คือเป็นการผสมระหว่าง chat กับ structure นั่นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันหายไปแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงหายไป แต่ว่าในตัว Google Vertex AI Studio ซึ่งเป็นคนละตัวกับตัวนี้นะครับ โอ้มันเยอะมากปัจจุบันนี้ ในนั้นเนี่ยยังมี free form prompt อยู่นะครับ ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะ โอเค ก็แน่นอนว่าถ้าเราคลิก new แล้วก็เลือก chat prompt เนี่ยมันก็จะเพิ่มหน้าต่างนี้ขึ้นมาใหม่นะครับอ่ะส่วน My Library เนี่ยก็เป็นตัวแชทที่เราเคยคุยมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว มันก็จะถูกเซฟเก็บไว้ในนั้นนะครับส่วนด้านล่างก็ไม่มีอะไรก็เป็นพวก Help พวก Prompt Gallery อะไรตรงนี้นะครับอ่าอันนี้จะมีโฆษณา Vertex เอ ไอ อยู่นิดนึงด้วยนะครับ ตรงกลางก็เป็นส่วนของ prompt ที่เราจะเอาไว้คุยกับตัวแชทบอทนั่นเองนะครับ เราสามารถคลิกตรงนี้นะครับ เพื่อแก้ไขชื่อได้นะครับอ่าก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ใส่รายละเอียดไว้ได้นะเผื่อเราจำได้เอาไว้เราจะค้นหาที่หลังจะได้จำได้นะครับ แล้วก็ System Instruction เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็น prompt เริ่มต้นของโมเดลนี้นะครับ ว่าจะให้ทำอะไรนะ ไม่ใส่ก็ได้นะ ไม่ใส่มันก็จะเป็น prompt มาตรฐานของเขาก็คือมันจะเป็น เอ ไอ Assistant อะไรอย่างนี้นะครับส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นให้พิมพ์ข้อความนะครับ สังเกตดูจะมีเครื่องหมายบวกแล้วเครื่องหมายบวกนี้เราสามารถส่งได้ทั้งรูปภาพ วิดีโอโฟลเดอร์ ไฟล์แล้วก็วิดีโอ audio นะครับ เสียงทำไมถึงใส่ได้หมด เพราะว่าปัจจุบันนี้ Gemini หนึ่งจุดห้า เนี่ยเป็น multi model ละก็คือว่าโมเดลเดียวรับได้ทุกอย่างนะ ถ้าเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยมันจะต้องแยกเป็น Gemini หนึ่งจุดศูนย์ แล้วก็ Gemini หนึ่งจุดศูนย์ Vision ถ้าเกิดจะใส่รูปภาพเข้าไปให้มันได้นะครับ ปัจจุบันนี้ไม่ต้องแล้วก็รวมกันหมดเลยนะ เราก็แค่พิมพ์ prompt ลงไปวิธีใช้งาน แล้วก็กด run ตรงนี้ง่ายๆนะครับ ส่วนด้านขวานะครับก็จะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับโมเดลต่างๆ ตรงนี้ก็เอาไว้เลือกโมเดลนะครับ ตรงตัว ถ้าเราคลิกลงมาดูเนี่ยเขาจะมีให้เลือก สาม ตัวนะครับ ตอนนี้เป็น Gemini หนึ่งจุดศูนย์ Pro อ่าอันนี้เวอร์ชันเก่าเราคงไม่เลือกเราเราคงไม่อยากใช้ของเก่านะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามันไม่สามารถใช้เป็นรูปภาพวิดีโอเสียงได้นะครับ แล้วก็ Gemini หนึ่งจุดห้า นี่เป็นตัวล่าสุดนะ จะมี สอง ตัวก็คือ หนึ่งจุดห้า Pro ก็คือดีที่สุดตอนนี้ที่ใช้ได้ฟรีตอนนี้นะครับ แล้วก็จะมี Gemini หนึ่งจุดห้า Flash ตัวนี้จะเน้นความเร็วในการตอบนะ เน้นราคาถูกแล้วก็ตอบเร็วนะครับ แต่ว่าอันนี้เราใช้ฟรีอยู่แล้วนะครับ ก็จริงๆมันจะมีเหนือกว่า หนึ่งจุดห้า Pro อีก เรียกว่าเป็น Gemini หนึ่งจุดห้า Ultra นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เปิดให้ใช้งานนะครับ ส่วนค่า temperature ก็เลือกเป็น หนึ่งไว้นะครับ มันจะได้ไม่มโนเยอะเกินไปเวลาตอบเรานะครับ แล้วก็ add stop sequence สามารถเลือกใส่ว่าให้มันหยุดประมวลผลตอนขั้นตอนที่เท่าไหร่ได้ อันนี้ก็ปล่อยไว้ก็ได้นะครับ เป็นขั้นตอนทางเทคนิคนะครับ ส่วนที่เราสามารถปรับค่าได้ก็จะมีเรื่องของ edit safety setting นะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยไอ้พวกแชทบอทพวกเนี้ยอย่าง ChatGPT หรือ Claude พวกเนี้ยมันจะมีการตั้งค่าเอาไว้ว่าค่าเพื่อความปลอดภัยอะว่าเราต้องเราจะคุยกับบอทได้ขนาดไหนนะครับ เช่นเรื่องของ harassment เรื่องของ hate เรื่องของเกี่ยวกับด้านเพศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นใน เอ ไอ Studio เนี่ยเราสามารถลบทิ้งได้เลย ก็คือ turn off ได้เลยนะครับ turn filter off อย่างนี้นะครับเออไม่บล็อกเลย แต่ว่าปกติก็ถ้าเราเอามาใช้ในงานที่มันเป็นการเป็นงานหน่อย ก็ควรจะบล็อกเอาไว้นะ block some ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้งานเนี่ยมันมีความเรียกว่าข้อจำกัดน้อยลงนะครับ เราก็เลือกเป็น block field อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าไปปิดมาเลยนะครับแต่ถ้าไม่ไม่คิดอะไรมากก็เปิดไปอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมี advanced setting นะครับลงมา อันนี้ก็เป็นขั้นสูงนิดนึงก็จะมีเรียก top P ก็จะคล้ายๆกับตัว temperature นะครับ แต่ถ้าไม่รู้จากมันก็ช่างมันนะครับ แล้วก็สามารถเลือก output เป็น JSON ได้นะ เผื่อใครต้องการจะเขียนโปรแกรมให้มันส่งเป็น data structure หนึ่งขึ้นมา วิธีการใช้งานนะครับ ก็ง่ายๆเลยอย่าลืมเลือกเป็น หนึ่งจุดห้า Pro นะครับ แล้วก็พิมพ์คุยได้เลยนะครับนี้นะครับ อันนี้เหมือนเคยได้ให้ดูไปแล้วในคลิปกันก่อนนะครับก็มันง่ายๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาลองดูว่าไอ้ตัวเนี้ยโทเค็นหนึ่งล้านโทเค็นเนี่ยมันมีประโยชน์แค่ไหนนะครับเอานะครับ ผมกด new chat ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็น book reviser นะครับ แล้วก็ใส่ system instruction ว่าให้เขาเป็น expert ในเรื่อง blockchain นะ แล้วก็ให้ช่วย revise หนังสือที่เราเขียนขึ้นมาเองนะ โดยที่อ้างอิงกับไฟล์ที่เราส่งไปนะครับ ก็สถานการณ์เป็นอย่างนี้ผมจะลองทำการให้ตัว Gemini เนี่ยช่วยอ่านหนังสือของผมนะ แล้วก็บอกว่าควรจะแก้ไขปรับปรุงตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะก็จะใช้หนังสือตัวเองเลย เพราะว่าเป็นจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ หนังสือที่ผมจะส่งเข้าไปก็เป็นหนังสือที่ผมเขียนเองนะครับ ชื่อว่าวิทยาการเข้ารหัสลับและเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Ookbee นะครับเว็บมาร์เก็ตปินโตบุ๊กนะครับ หรือว่าสำนักพิมพ์คำนำนะ ถ้าใครอยากได้เป็นเล่มครับแอบโฆษณาแฝงนิดนึงนะครับ ก็หนังสือเล่มนี้ประมาณ สามร้อยห้า หน้านะครับ รายละเอียดก็เป็นประมาณนี้นะครับนะ มี สามร้อย กว่าหน้านะครับ แล้วก็ สามร้อยสอง หน้านะ แล้วก็จะมีทั้งหมด เก้า บทนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่พื้นฐานวิธีการเข้ารหัสลับ การเข้ารหัสแบบสมมาตรอสมมาตรนะครับ การ access การทำ access control นะครับ การทำงานของบล็อกเชน Bitcoin นะครับ การประยุกต์ใช้บล็อกเชนอะไรอย่างนี้นะครับ ทั้งหมด เก้า บทนะ ประมาณ สามร้อย หน้า เนื้อหาจริงประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ หน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะโยนอันนี้ลงไปเลย ไฟล์อันนี้ขนาดประมาณ สิบสอง เมกะไบต์นะครับ ผมก็จะทำการคลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ มันก็จะมีให้เลือกนะครับว่าจะเอาจาก My Drive ใน Google Drive ของเราหรือเปล่า หรืออัปโหลดไฟล์ไปที่ Drive ใหม่ หรือจะ Record Audio เป็นเสียงตรงนี้เลยก็ได้นะ กดส่งนะครับ ส่วน Sample Image กับ Sample Video เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างรูปภาพกับวิดีโอที่เขาเตรียมมาให้ในระบบนะครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะกดตรงนี้ Upload to Drive นะครับ แล้วก็จะลากไฟล์ พี ดี เอฟ เนี่ยมาวางเข้าไป สิบสองจุดสี่ เมกนะครับ จากนั้นมันก็จะเข้าไปในระบบ เอ ไอ Studio นะครับ ก็จะหมุนๆตรงนี้แป๊บนึง การที่มันหมุนๆเนี่ยคือมันจะทำการแตกไฟล์ออกมาให้เป็นโทเค็นนะครับ แล้วเราก็จะเห็นนะครับว่าตรงนี้มันใช้ไปกี่โทเค็นนะ ตอนนี้ใช้ไป ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้จะใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยอ่ะมาแล้วนะครับ ใช้ไปแสนเจ็ดแล้วนะครับแสนเจ็ดโทเค็นแล้ว เพียงแค่อัปโหลดไฟล์ขึ้นไปเฉยๆนะครับนี่จากนั้นผมก็จะกด run นะครับ อันนี้คืออัปโหลดขึ้นมาเฉยๆนะครับ กด run ปุ๊บ มันก็จะขึ้นไปทำการประมวลผลในนั้นเนี่ย อันนี้อันนี้มันก็ขึ้นให้เห็นแล้วนะว่าเนี่ยหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่งโทเค็น ถ้าเราเอาไปอัปโหลดในเจ้าอื่นเนี่ย คิดว่าไม่น่าจะพอนะ Claude นี่ไม่พอแน่นอน พอดีไม่ได้หาข้อมูลมาด้วยนะ แต่ว่าเคยลองอย่างนี้แหละ มันก็ไม่พอนะ หมายความว่ามันจะเต็มซะก่อน เขาก็จะเริ่มสรุปออกมานะว่าเนี่ยคืออะไร ก็จะเหมือนคุยกับแชททั่วไปเลย ผมจะขอปิดอันนี้เข้าไปก่อน อ่า จะได้เห็นตัวใหญ่ๆตรงนี้นะครับ นี่ ก็เขาบอกว่าเมื่อกี้เราสั่งเขาใช่ไหมครับว่าให้เราให้ช่วยเรา revise เขาก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยคุณสามารถช่วยปรับคุณคุณสามารถปรับปรุงตรงไหนได้บ้างนะ เช่น อันดับแรกเอ้ยให้เปลี่ยนชื่อ chapter นะครับ คือเปลี่ยนชื่อ chapter อะไรเงี้ย ก็ทำหน้าที่เหมือน reviewer เลย แต่ว่าแน่นอนว่ามันก็มีทั้งผิดและถูกนะครับ อ่าเขาก็บอกว่า อ่า น่าจะมีตัวอย่าง real world example สักหน่อยนะ ในบทที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเห็นปุ๊บ เอ้รู้สึก อืม ภาษาอังกฤษยากไป เราบอกว่า อ่า from now on do answer in Thai นะครับ บอกว่าหลังจากนี้ก็ให้ตอบเป็นไทยนะ ถ้าเรากด enter เนี่ย มันจะยังไม่ส่งไปนะครับ มันจะเป็นการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ แต่การที่จะให้มันส่งเนี่ยต้องกด control enter นะครับ ปุ๊บ มันจะเป็นการรันนะครับ พอมันรันอ๋อเมื่อกี้ผมเริ่มเลือกโมเดลไว้เป็น Pro ด้วยนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนก่อน มันก็เลยตอบเร็วนะเมื่อกี้ตอบได้ แต่ถ้าเป็น Pro ก็จะใช้เวลานานขึ้น แต่ก็ต่างกันไม่เยอะนะ ต่างกันไม่เยอะ มาแล้วครับ ได้ค่ะ ฉันจะตอบเป็นภาษาไทยจากนี้นะ ผมก็จะถามว่าบทที่หนึ่ง สรุปอ่ะบทที่หนึ่ง ให้ หน่อยครับนะสรุปบทที่หนึ่งให้หน่อยครับนะ Gemini หนึ่งจุดห้า Pro นะครับ ก็จะใช้เวลาทำงานอยู่สักพักหนึ่งเลย ตอบมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าอ่านหนังสือได้เร็วเร็วมากๆนะครับเร็วมาก เนี่ยก็ตอบมาสรุปความใจความสำคัญได้อย่างดีนะครับบทที่หนึ่งนี่มันจะเกี่ยวกับพื้นฐานของการเข้ารหัสนะครับ เขาก็บอกเลยว่าเอ้ยมันมี มันต้องมีความจำเป็นอะไรบ้าง มีหลักการพื้นฐานยังไงบ้าง เปลี่ยนข้อความให้เป็น เอ่อข้อความเข้ารหัสลับ อ่าอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยนะครับ และแน่นอนว่าเราสามารถถามอะไรก็ได้ที่มาอยู่ในหนังสือ แล้วก็ให้เขาทำอะไรก็ได้ที่มาอยู่ในหนังสือนะ โดยที่เราไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะเต็มโทเค็นนะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมี Gemini หนึ่งจุดห้า Pro สองล้านโทเค็นนะครับ ที่เปิดให้ขอเป็น waitlist แล้วนะ ในการทดลองใช้นะ อ่ะผมขอยกตัวอย่างให้ดูหน่อยนึงแล้วกัน เช่น อธิบายการทำงานของ Bitcoin สำหรับ เด็กประถม อ่า คือ ในหนังสือเนี่ยมันพูดการทำงานของ Bitcoin แบบละเอียดมากใช่ไหม เราก็จะให้เราก็จะให้ตัว Gemini หนึ่งจุดห้า Pro เนี่ยไปอ่านแล้วก็ พูดให้มันง่ายขึ้นสำหรับเด็กประถมฟังอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวลองดูผลเป็นยังไง อ่า เรามาลองดูนะครับ อ่า สมมุติว่าเรามีสมุดบันทึกเล่มใหญ่ ที่ทุกคนในโรงเรียนดูได้นะ สมุดเล่มนี้จะเรียกว่าบล็อกเชน อ่า เป็นสมุดจดนะ เป็น ledger นะครับ นี่ แล้วก็ทุกครั้งที่นักเรียนอยากให้ขนมเพื่อน เช่น A อยากให้ B หนึ่งชิ้น น้อง A จะเขียนว่า A ให้ B หนึ่งชิ้น แล้วเขียนชื่อกำกับไว้ โอ้โห เข้าใจง่ายมากๆเลยนะครับ เป็นการทำ Digital Signature เอาไว้นั่นเองนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆช่วยตรวจสอบนะ เป็น Consensus อ่า Consensus Algorithm นะครับแหม เออ ดีจริงๆนะ อ่ะ ทีนี้ทุกคนก็น่าจะเข้าใจแล้วว่าภาพรวมการทำงานเป็นยังไง เราสามารถใช้ทุกอย่างได้นะ ไม่ว่าจะเป็นภาพเสียงวิดีโอนะครับ อ่ะทีนี้ขอกลับมาวิธีใช้นิดนึงนะครับ สมมติว่าเราพิมพ์ตรงนี้เสร็จแล้วนะ แล้วเราอยากจะแก้ไขมันพร้อมก่อนหน้านะครับ สามารถทำได้นะครับ เราก็แค่คลิก edit ตรงนี้นะครับ อ่ะเราอยากจะเปลี่ยนเด็กประถมเป็นเด็ก มัธยมอย่างนี้ เนื้อหามันก็จะเข้มข้นขึ้นมาถูกไหม เราก็สามารถกดตรงนี้ได้ แต่ว่ามันจะยังไม่เปลี่ยนนะครับ จนกว่าจะกดรันใหม่ครั้งหนึ่ง แต่ว่าเนื่องจากอันเนี้ยมันเป็นอันที่มันไม่ใช่สุดท้ายนะ มันก็จะได้รันไม่ได้นะครับ มันจะรันไม่ได้นะ เราจะต้องทำการ delete อันนี้ไปก่อนนะครับ คลิกที่ สาม จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ delete ปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นอันล่าสุดแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยมันยังไม่ได้ถูกรัน เพราะว่ามันมันจบที่ user สังเกตนะ มันจบที่ user มันไม่ได้จบที่บอทนะครับ เราก็สามารถกดรันอีกครั้งหนึ่งได้อย่างนี้ มันก็จะประมวลผลใหม่ออกมา และแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น เอ ไอ Studio นะ มันมันจะไม่เหมือนกับที่เราใช้ เอ ไอ ทั่วไปใน gemini dot google dot com นะครับ เราสามารถแก้ไข เรียกว่าผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตได้นะครับยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราเห็นผลลัพธ์อย่างนี้มาละเห็นไหมนี่เห็นไหมตรงนี้นะครับเราสั่งเมื่อกี้นะครับว่าเป็นสำหรับเด็กมัธยมแก้ไปแล้วนะครับ และผลมันออกมานะโมเดลตอบกลับมานะครับ โมเดลตอบกลับมาว่าอ่าเนี่ยอันนี้คืออะไรติดๆแล้วก็จะมีนาย A กับนาย B อีกนะแต่เราบอกว่าเอ๊ะเราไม่อยากจะใช้นาย A กับนาย B นะเราก็คลิก edit ตรงนี้ได้นะครับ edit ตรงนี้ปึ๊บแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะให้เป็นสมมตินายกกับนายขอแทน เราดำรงไว้ซึ่งความเป็นไทยนะครับเราก็แก้นายกเป็นนายขอตรงนี้นะครับ อันนี้แก้เสร็จแล้วนะครับ นี่เปลี่ยนจาก เอ บี เป็นกกับขอนะ แล้วก็กด save นะครับ เราก็สามารถถามต่อได้ว่าถ้านายขอได้รับจะทราบได้อย่างไร ว่าเป็นนายกส่ง สังเกตไหมครับว่า context ข้างในมันก็จะเปลี่ยนไป คือจากที่พูดถึงนาย A นาย B ก็จะเปลี่ยนไปนายกนายขอ เราสามารถแก้ไขผลที่มันตอบกลับมาได้นะค่อนข้างยืดหยุ่นทีเดียว อ่ะนี่นะครับก็ได้มาแล้วนะ ก็จากเดิมเนี่ย A กับ B ก็เปลี่ยนเป็นกขอละ คือมันก็จะรู้เองเลยว่าเอ้ข้อมูลจากที่เราส่งไปตอนแรกอะ่ะมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะเอาไอ้ตัวที่มันตอบมาแล้วนี่ไปใช้นะ ก็สามารถคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก copy render หรือ copy markdown ได้นะครับ ต่างกันยังไงก็คือว่าถ้า copy render เนี่ยมันก็จะได้ formatting อย่างนี้ไปเลยนะ มีแบบตัวหนาตัวอะไรอย่างนี้ไปด้วย แต่ถ้าเรา copy markdown เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้อ่าก็จะมีแบบดาวๆอย่างนี้นะเป็นภาษา markdown นะครับอ่าก็เลือกได้สองแบบนะครับ ว่าจะ copy แบบไหนนะครับ หรือถ้าเราไม่อยากจะทำอะไรเยอะแยะแล้วก็ลากตรงนี้ copy ก็ได้อ่านะโอเค แล้วก็มันจะมีปุ่มนี้ครับ move up นะครับ ก็คือเลื่อนขึ้นไปข้างบนก็ได้ ให้มันเกิดก่อนคำถามก็ได้นะก็มีอะไรให้เล่นเยอะ แล้วก็ที่สำคัญนะ มันสามารถกด regenerate ได้ตรงนี้นะครับ rerun ได้นะอันนี้ก็น่าจะปกติอยู่แล้วนะครับ นี่ก็วิธีการใช้งานคร่าวๆนะครับ ส่วนตรงนี้มันสามารถ refresh chat ได้แล้วก็ bulk edit ได้นะ กดปุ๊บ edit หลายที่อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยมันจะมีให้เลือก edit หลายที่ลบทิ้งก็ได้นะครับ อ่ะ ทีนี้ข้อสำคัญก็คือว่าทุกครั้งนะครับที่เราทำการแก้ไขหรือว่า run prompt run chat เสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องกด save นะ ตรงนี้นะครับ พอเรากด save ปุ๊บ มันก็จะขึ้นว่า saving prompt นะ เกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่กด save ข้อมูลทุกอย่างในนี้ก็จะหายไปเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะไม่ขึ้นตรงนี้ด้วยนะ สังเกตดูตอนนี้ยังไม่มีนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งกด save ไปเมื่อกี้ แล้วก็ลอง refresh ดูมันถึงจะขึ้นมานะ ชื่อว่า book reviser นะครับนี่ book reviser เนี่ยนะครับ เพราะงั้นถ้าไม่ save ก็ไม่ได้นะ พอกด save แล้วครั้งหน้ามาดูตรงนี้ถึงจะมีเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับ จากประสบการณ์ของผมนะ ถึงแม้ว่ามันจะบอกว่าใช้งานได้ถึงล้านโทเค็นก็จริงนะ แต่ว่าเท่าที่ลองใช้มาเนี่ย พอไปถึงสักสองแสนสามแสนนะครับ เครื่องก็อืดแล้ว เพราะว่ามันใช้แรมเยอะนะ ตรงเนี้ยมันก็จะลากลากก็จะอืดมากๆเลยนะครับก็นั่นนั่นแหละครับ ก็เป็นปัญหาอันหนึ่งเหมือนกัน ก็ต้องมีเครื่องแรงๆนะ ถึงจะรันได้ครบหนึ่งล้านโทเค็นนะ แล้วลองคิดดูถึงสองล้านโทเค็นนะครับ ถามว่าโทเค็นเยอะๆคืออะไรก็คือวิดีโอนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูแล้วกันนะ ผมจะใช้ตัวอย่างนะครับ เป็นวิดีโอของตัวเองนะครับ ที่เพิ่งอัปโหลดไปวันนี้เหมือนกันนะ วันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะครับ ก็ เป็นการอธิบายตัว จี พี ที เอส ของผู้ใช้สายฟรีนะว่าใช้ยังไงนะครับ แต่ว่าวิธีการก็คือว่าผมจะไม่สามารถส่งลิงก์ YouTube นี้ให้มันได้นะ เพราะมันไม่สามารถต่อได้นะ ผมก็คือทำการอัปโหลดไฟล์นี้เข้าไป ซึ่งไฟล์เนี่ยมันมีขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ เมกนะ ไฟล์วิดีโอ สิบสอง นาทีกว่าๆนะครับ ซึ่งตอนนี้อัปโหลดไปแล้ว มันกำลังคำนวณโทเค็นอะไรอย่างนี้อยู่นะ เดี๋ยวมาดูว่ามันคำนวณเสร็จจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะใส่ prompt ไปนะครับว่าสรุปวิดีโอนี้เป็นภาษาไทย เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ผลยังไงนะ คิดว่าต้องใช้เวลาพอสมควรเลยแหละ เพราะว่ามันไฟล์วิดีโอขนาดใหญ่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะสังเกตดูนะ โทเค็นเนี่ยซัดไปทั้งหมด สองแสนสองหมื่น อ่ะ ปัดขึ้นมานะครับ สองแสนสองหมื่น โทเค็นนะ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องมีโทเค็นเนี่ย Context Window เนี่ย ขนาดใหญ่ๆนะ มันมีถึง สอง ล้านเลยนะครับเนี่ยผมก็จะกด run ดูนะ เมื่อกี้ลืมเปลี่ยนนะครับ จาก Flash เป็น Pro นะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็เป็น Flash ก็ดี มันจะได้เร็วหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูผลเป็นยังไง มาแล้วนะครับ ใช้เวลาไปประมาณ สามสิบเอ็ด วินะ เป็นเป็นเป็นเพราะ Flash นะครับ แต่ถ้าเป็น Pro ก็อาจจะนานกว่านี้เนี่ย ก็คือเนี่ยแหละพูดถึง จี พี ที เอส นะ เข้าใจวิดีโอที่ส่งไปเลยนะ ถ้าใครยังอยากจะรู้ว่ามันตรงไหมนะครับ ก็ไปดูวิดีโอนี้นะครับ ย้อนหลังก่อนนะ โฆษณาแฝงกันแล้วนะครับ อ่ะ ก็นี่แหละครับ นี่ ก็คือสรุปมานะว่า เออ จริงๆ มันก็มีแค่นี้จริงๆนะ วิธีการใช้งานนะ เมื่อกี้มันเป็นแฟลชมั้งมันก็เลยดูสั้นๆนะ เดี๋ยวดู คุณผู้ชมดูตรงนี้นะ อ่า เอาใหม่นะครับ อันนี้ผมมีไฟล์วิดีโออยู่แล้วนะ แต่ว่ามันยังไม่มี prompt อะไรอยู่นะครับ ผมสามารถวางตรงนี้นะครับ สรุปวิดีโอนี้เป็นภาษาไทยนะ จากนั้นผมก็คลิกตรงนี้นะครับ move to chat session without running นะ หรือกด shift enter ก็ได้ ก็คือว่ามันจะใส่เข้ามาตรงนี้เอง โดยที่ไม่ได้รัน อ่ะ แล้วก็กดตรงนี้ให้มันเด้งขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็จะเป็นการสรุปวิดีโอนี้เป็นภาษาไทย แล้วก็ลองรันดูนะครับว่าถ้าเป็น Gemini หนึ่งจุดห้า Pro มันจะได้ผลเป็นยังไง รันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ได้มาแล้วนะครับ ผลก็ใช้เวลาไป สามสิบเจ็ด วินะ เมื่อกี้ไอตัว Flash เนี่ยมันใช้ประมาณ สามสิบเอ็ด วิ สามสิบสอง วิใช่ไหม มันก็ต่างกันไม่ไม่มากนะ ไม่กี่วินาทีนะ แต่ว่าสรุปออกมาเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับเนี่ย อืมทำได้ดีกว่านะ ก็คือมีการอธิบายรายละเอียดอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองภาพถ่ายกันบ้างนะครับ ตัวรูปภาพนี้ก็เราก็สามารถอัปโหลดเข้าไปได้นะครับ ก็คือเหมือนกันเหมือนเดิมนะ อัปโหลดมาที่ Google Drive นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองเป็น sample image ให้ดูนะครับ เช่น เราเลือกเป็นสถานที่นี้อ่ะ Taj Mahal นะครับ ที่เมืองอักราอินเดียนะครับ ผมจะพิมพ์ไปว่า describe this อ่า อย่างนี้ ใช้เป็น Flash นะครับจะตอบเร็วๆนี่มันก็ตอบมาอ่าอันนี้คือ Taj Mahal นะอ่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บประมาณนี้ก็ง่ายๆเราเราสามารถคุยได้นะว่าเอ๊ะอันนี้มันคือที่ไหนในภาพมีอะไรบ้าง ก็เป็น multi model นะครับเออก็ประมาณนี้ก็ลองไปใช้กันดูนะสำหรับ Image นะครับสำหรับ Audio ก็คล้ายๆกับวิดีโอที่มันก็หลักการเดียวกันนะครับมันจะทำเป็นโทเค็นก่อน ถ้าเป็นภาพก็โทเค็นก็ใช้น้อยนิดนึงนะครับ อ่ะสรุปแล้วกันนะครับวิดีโอนี้ก็นำเสนอวิธีการใช้งาน Gemini หนึ่งจุดห้า Flash Pro นะครับ ซึ่งตอนนี้ใช้ได้ฟรีอยู่นะ ใน Google AI Studio นะครับ แล้วก็สอนวิธีการใช้งานนะว่าเราจะใส่ prompt ตรงไหน เราจะแก้ไขค่ายังไงตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการอัปโหลดไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ ให้ดู แล้วคุยกับ พี ดี เอฟ แล้วก็คุยกับวิดีโออ่าแล้วก็รูปภาพ ถ้าไงก็ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ